ทุกคนดูนี่ทุกคนเห็นด้านบนไหมครับข้างบนนี้คือรูปลับที่ผมไม่ได้โพสต์ลงเฟซก็คือแบบเป็นรูปที่เป็นยุค Y2K ที่แบบเป็นรูปลับผมกับพี่กี้อ่ะ วันนี้วันอะไรทุกคน วันนี้วันอะไรยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการคุยกันวัน พุธที่ลงวัน พุธตรงสักทีนะครับท่านผู้ชม วู้นะฮะวันนี้ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการคุยกันวันพุธ อี พี ที่ ลืมฮะโอเคครับท่านผู้ชมครับในวันนี้นะเรามาตรงเวลาตรงวันด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ช่วยกันเอื้อมมือที่น่ารักของท่านผู้ชมไป กดไลค์ให้ผมคนละหนึ่งไลค์ได้ไหมครับทุกคนครับและวันนี้ที่เราจะมาคุยกันหลายคนอยากให้พูดถึงเรื่องแฟนเก่าของพี่เนมพี่เนมมาเป็นยูทูบเบอร์ได้ยังไงนะครับสองอันนี้ ในคลิปที่แล้วมีคนเนี่ยคอมเมนต์มาค่อนข้างน้อยเออก็คือแบบไม่ได้อยากรู้อะไรขนาดนั้นนะครับหรือว่าถ้าอยากรู้เรื่องแฟนเก่าผมก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับคือเหมือนคลิปที่แล้วเหมือนคนไม่ค่อยอยากรู้นะครับแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงกระแสที่มันกำลังดังอยู่นะตอนนี้นะครับนั่นก็คือกระแส Y ทู เค นั่นเองครับทุกคนครับไอกระแสเนี้ยเนี่ยมันเป็นกระแสที่แบบว่าคนเนี่ยจะเอารูปในอดีตของตัวเองเนี่ยมาโพสต์แบบชุดนักศึกษายุค Y2K ก็คือรูปเก่าๆของตัวเองอะครับทุกคนน้องๆที่เกิดสมัยนี้อาจจะไม่ทันเว้ยอาจจะไม่ทัน Y2K ก็คือว่า Y2K เนี่ยมันเป็นยุคพี่อะน้องยุคพี่ในอายุเท่าน้องอะ <laughs> ผมกับพี่กี้เนี่ยก็อายุเยอะแล้วนะครับตอนที่ผมอายุประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด หรือ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยช่วงอายุเนี้ยคือเขาก็จะฮิตกันอะผู้ใหญ่ยุควัยกลางคนอย่างพวกพี่เนี่ยเขาก็จะฮิตเอารูปตัวเองในอดีตมาโพสต์นะครับก็คือเห็นกันเยอะมากๆเลยนะครับผมเต็มเฟซผมไปหมดเลยในวันนี้ผมจะมาเปิดรูป Y2K ของแม่กี้ให้ดูนะครับ ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะเราจะเปิดของเราดีไหมวะแต่ว่าเออเปิดของเราแล้วมันจะได้แกล้งไหมอะ <laughs> ไปอย่าก่อนอื่นเลยถ้าอยากดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับผมนะอ่ะไปรับชมกันเลยครับโอเคครับท่านผู้ชมครับแล้วนี่นะครับก็คือ Facebook ส่วนตัวของผมเองอันนี้ผมเล่นแค่เฟซเดียวนะถ้ามีเฟซไหนทักไปยืมเงินขอ ไอ ดี หรืออะไรก็แล้วแต่ห ไม่ใช่ผมนะเฟซนี้ทุกคนสามารถกดเข้ามา add กันได้เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับเพราะว่าบางทีผมอาจจะโพสต์อะไรก่อนที่ผมจะลงคลิปด้วยประมาณวันถึงสองวันเลยนะคลิปในอนาคตจะลงอะไรสปง spoil หรือว่าลงรูปใกล้ชิดกันได้คุยกับผมก็คุยในนี้แหละนะครับคุยในคอมเมนต์คุยในอะไรโอเคครับทุกคนครับและด้านนี้นะครับทุกคนก็เป็นรูป Y2K ของแม็กกี้ที่ผมเพิ่งโพสต์ไปนะครับผมถึงบอกไงว่าให้มากดติดตามกันก่อนเพราะว่าทุกคนจะได้เห็นรูปนี้ก่อนนะผมเพิ่งโพสต์ไปเมื่อสิบนาทีที่แล้วนะครับทุกคนไปนี่แดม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  นี่คือรูป Y2K ของแม็กกี้แต่ว่าเห็นแล้วก็อย่าเพิ่งไปไหนเพราะว่าผมจะพาไปดูแบบ Y2K Y2K เลยแหละครับทุกคนครับในคลิปนี้เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปนะครับเอออาจจะมองว่านี่คือชุดนักศึกษาหรือเปล่าไม่ใช่นะอันนี้คือโรงเรียนพาณิชย์นะครับผมเป็นโรงเรียนแบบว่าอ่าพาณิชย์อะเออเรื่องสายสายอาชีพอะไรอย่างเงี้ยนะคือพี่กี้เนี่ยเขาก็เรียนโรงเรียนพาณิชย์แต่ก็แต่งตัวเหมือนนักศึกษานะครับทุกคนข้างหลังเนี่ยครับทุกคนเนี่ยอันนี้คือห้องผมนะดูดิพังยับเยินมากนะครับไอ้ที่มันมีไอ้ผ้านี้ก็คือรองฝุ่นข้างบนเนี่ยเขาจะเป็นที่มีคนเดินฝุ่นมันจะตกใส่หัวก็เลยเอาผ้าเนี่ยมารองไว้นะครับนี่พี่กี้ก็แอบมาหาผมนะแอบมาหาผมที่บ้านอะไรอย่างงี้เออรูปต่อไปก็เป็นแบบอยู่ที่โรงเรียนอะไรอย่างงี้ <laughs> มีก็อดซิลล่าอยู่ข้างหลังด้วยดูดิ ไม่เอาไม่บูบี้เขาวิจะ สวยนะผมชอบนะแบบสกอยจัดแหละ <laughs> ทรงใช่เลยอะทรงอย่างแบดแซดสกอยเลยเนี่ยคนเนี้ย <laughs> คือผมชอบผู้หญิงตาตี่มากๆครับพี่กี้เนี่ยเป็นคนที่ตรงสเปคผมทุกอย่างเลยไม่สวยเกินไปไม่น่ารักเกินไปไม่หุ่นดีเกินไปไม่กูจะฟังมันดูบันดาวะอ่ะโอเคนี่ก็เป็นรูปพี่กี้นะครับในยุค Y2K เดี๋ยวเราจะเข้าไปค้นลึกล้วงรับตับแตกกันนะครับทุกคนครับแต่ก่อนจะไปเฟซของแม็กกี้ครับทุกคนดูนี่ทุกคนเห็นด้านบนไหมครับข้างบนนี้คือรูปลับที่ผมไม่ได้โพสต์ลงเฟซก็คือแบบเป็นรูปที่เป็นยุค Y2K ที่แบบเป็นรูปลับผมกับพี่กี้อ่ะเพราะฉะนั้นในคลิปนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ดูแต่ว่าทุกคนต้องกดไลค์แล้วก็รอดูนะครับทุกคนครับรอดูรอดูเป็นไฮไลท์เป็นไฮไลท์อ่ะยุค Y2K ของแม็กกี้ก็คือนี่เลยครับผม Y ไม่ใช่นี่มันน้องเฟด้าแต่ก็ Y2K กันเด็กเหมือนกันอุ้ยคิดถึงลูกอ่ะทุกคนดูลูกผมโตแล้วเนาะสวยด้วยโอ้ลูกผมโตแล้วเนาะโอ้ยอ่าให้ดูรูปน้องเฟด้ากับฟาโก้หน่อยเดี๋ยวทุกคนคิดถึงกันนะเออไปเดี๋ยวเราจะล้วงลับตับแตกกันนะครับทุกคนเราจะเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับเพื่อจะเจอรูป Y2K ของแม็กกี้นะครับคือผมบอกก่อนเลยว่าผมก็ยังไม่เคยเลื่อนลงมานะครับทุกคนผมไม่เคยเลื่อนจริงใครมันจะบ้ามาว่างนั่งเลื่อนเฟซเมียตัวเองดูล่ะครับทุกคนเราจะเลื่อนลงไปจนเก่าเรื่อยๆครับทุกคนดูซิว่าจะมีนะครับดูเฮ้ยเฮ้ย แล้วสิ่งที่แฟนพูดก็เป็นความจริงคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวนึงนะ อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะเฮ้ย story ลับเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อยขอดูหน่อยเฮ้ยเซอร์ไพรส์จัดอะไรวะก่อนอื่นเราขอแนะนำตัวก่อนนะเราชื่อกี้อ่า เราเจอกันครั้งแรกที่ร้านหมูกระทะคุยกันสองเดือนแล้วก็ตกลงคบกันก็คืออันนี้คือผมนะเราเจอกันที่ร้านหมูกระทะนะครับทุกคนแต่เราเรียนไปด้วยก็คือเอาง่ายๆคือพี่กี้ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยครับทุกคนรูปมันอาจจะขาดขาดหายหายไปนะผมขอโทษทีนะออกไปหางานตั้งแต่เช้าเย็นๆยังไม่มีใครติดต่อเข้ามาเลยแฟนเราทำ YouTube พูดไปด้วยอ่าอันนี้ก็คือคือเหมือนกับว่าแบบพี่กี้ทำงานไปด้วยผมอ่ะก็ออกไปหางานแต่ก็ไม่มีใครรับผมเลยผมก็เลยต้องทำ YouTube ควบคู่กันไปด้วยนะครับจนวันหนึ่งฟ้าก็เปิดนะครับแฟนเราผู้ติดตามถึง หนึ่งหมื่น คนเย่ๆแฟนเลยอยากไปงานเกมเออทุกคนครับแต่ผมจำได้เลยนะว่าผมไปงานเกมครั้งแรกอ่ะผมอ่ะไม่มีใครสนใจเลยงานเกมครั้งแรกของผมไม่ได้ถูกเชิญไปนะครับหมายถึงว่าเราไปด้วยตัวของเราเองแล้วผมอ่ะเห็นคนที่ขึ้นเวทีตอนนั้นอ่ะน่าจะเป็นพวกแบบพี่หมูบ็อกสกินพวกอะไรสักคนหนึ่งที่อยู่บนเวทีอะครับทุกคนอยู่อยู่บนบนนั้นอ่ะหลายๆคนแล้วผมพูดกับแฟนผมว่าว่ารอบหน้าถ้าเขามารอบหน้าเขาต้องเชิญอันนี้พูดพูดแบบด้วยกันนะพูดกับแฟนแกรอบหน้าเขาต้องเชิญกูมาแล้วประเด็นก็คืออะไรรู้ไหมครับรอบต่อไปครับผมก็ได้ขึ้นไปยืนอยู่บนนั้นจริงๆเว้ยแล้วถูกเชิญไปจริงๆนะครับนี่ก็คือรูปที่ผมถูกเชิญไปก็คืออยู่กับพี่แป้งด้วยนะคือได้ขึ้นเวทีเดียวกับพี่แป้งตอนนั้นนะคือดีใจมากๆพี่แป้งโบกมือให้ผมด้วยเห็นปะใช่เปล่าวะเขาโบกมือให้คนอื่นหรือเปล่าแต่มันคือมันใช่ไงมุมมันมันชนกันแสดงว่าน่าจะโบกมือให้ผมแหละมั้ง นั่นแหละแล้วสุดท้ายพวกเราสองคนเนี่ยก็ได้แต่งแบบมีอะไรดูนี่นั่นสุดท้ายก็ได้แต่งงานกันไปนะครับทุกคนเออหูเรื่องลับเลยอันนี้เรื่องลับเลยใครอยากรู้ลองเข้ามาส่องพี่ได้มีบอกเยอะ <laughs> Y2K ของจริงอะดูกล้องดิดูคนดูโทรศัพท์ดิโอ้โหโทรศัพท์หรือสากกระเบือ คือแบบกล้อง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เค ยังชัดกว่านะครับทุกคนครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ พี ยังชัดกว่าเอาดิอู้แต่ดูปัจจุบันอันนี้ไม่ได้ปัจจุบันอันนี้คืออดีตประมาณสามปีที่แล้วโอ้โหสวยเชียวเลยนะเนี่ยคนนี้แล้วดูนี่มันก็ พี่กี้ยุค Y ทู เค ไงล่ะครับทุกคนโอเคครับทุกคนเราก็จะเลื่อนหากันไปต่อนะครับท่านผู้ชมครับโอ้ยมีแต่รูปสวยๆทั้งนั้นเลยอุ้ยอุ้ยสวยจังเลยแฟนเราอ่ะ โอ้ยเฮ้ยดูรูปนี้สิทุกคนโชว์ไหล่ด้วยยุค Y ทู เค ด้วยดูดิโอ้ย อะไรเนี่ย ห้าปีเลยเหรออุ้ยตอนนั้นห้าปีตอนนี้กี่ปีเนี่ยแม่ล่อเป็นสิบปีแล้วมั้งนะทุกคนอุ้ยสองสองสอง โอเคนี่เราเลื่อนมาเจอแล้วทุกคนยุค Y ทู เค ทั้งนั้นเลยโอ้โห โอ้โห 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 โอ้โหแต่ยังสวยนะก็สวยนะทุกคน ก็สวยนะอุ้ย โอ้โห ยืนเรียงกันเลยดูดิแก๊ง Y2K ไงเรามาเป็นแก๊งเลยดูนี่เมื่อกี้อยู่นี่แหละโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห ยุค Y2K พื้อุ้ยอันนี้คือผมชอบผู้หญิงแต่งสไปกระโปรงแบบนี้ยาวๆนะครับทุกคนอาจจะร้อนหน่อยแต่ชอบอ่ะโอ้โหพี่กี้กับแม่หน้าเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะอ่ะทุกคนและสุดท้ายนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูรูปแม่กี้ยุค Y2K แบบเป็นรูปลับกันนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนครับเป็นรูปที่แบบผมเมื่อก่อนเขาจะฮิตมากๆเอารูปมารวมกันนะครับทุกคนครับนี่เป็นผมเองกับพี่กี้แต่ผมขอเบลอหน้าผมไว้นะครับทุกคนถ้าอยากให้ผมไม่เบลอรูปนี้ก็เจอกันในคุยกันวันพุธรอบหน้านะครับทุกคนเพราะวันนี้เรามาเปิดของพี่กี้เราไม่ได้มาเปิดของผมโอ้โหดูแต่ละรูปนะครับคือพี่กี้นี่แบบ Y2K ของจริงอะไรเนี่ยน้องปุ๊กกี้รักพี่ดิวนะเออพี่ดิวคือใครพี่ดิวก็คือผมนี่แหละนะครับคือผมมาชื่อดิวจริงๆอ่ะแต่ว่าใน YouTube ผมชื่อเนมแต่ตอนนี้คือชื่อเนมแล้วไม่ต้องไม่ต้องเรียกชื่อเก่าแล้วนะครับชื่อชื่อเนมแล้วนะครับตอนนี้โอเคครับทุกคนครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับชอบกันหรือเปล่านะครับทุกคนครับก็อยากให้เปิดรูป Y2K ของใครในแก๊งหัวฟ้าก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเข้ามานะครับหรืออยากจะเปิดให้เปิดของผมเองก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่คุยกันวันพุธ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ใครที่กดไลค์ขอให้คุณแม่ถูกหวยนะครับบ๊ายบาย